มาค่ะ มาเปิดรับออเดอร์กระท้อนทรงเครื่องกันนะคะ น้ำ น้ำกระท้อน น้ำราดกระท้อนนี่พี่เล็กเคี่ยวเองนะคะ บอกเลยว่าแซ่บมาก แซ่บเวอร์ ไม่อร่อยไม่เอาเงินนะคะ เครื่องแน่นมากนะคะ นี่ ชิมหน่อยนะคะ ใช้มือเลยนะคะ อือหือ อร่อยมากค่ะ อือคือดีอะ ทำตามสูตรเลยนะคะ ใช้มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง มีกุ้ง ใช้กุ้งแห้งจืดนะคะ อือหือ อร่อยอ่ะ อือหือ อร่อยค่ะลูกค้า
ชายเธอมันอยากจะเป็นนักกินนัก
อร่อยมากเลยนะคะ อือหือ
ห้อยหัว ฝนโคตรจะตกหนักเมื่อคืนนี้
อร่อยมากค่ะ นี่ เม็ดเลยนะคะ อือหือเปิดไฟน้ำหน่อย อือหือ อร่อยมากค่ะ เปิดรับออเดอร์นะคะ อือหือ ค่ะดูนะคะ กุ้งแน่นๆนะคะ ลืมอ้วนไปเลยนะคะ อ้วนอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไร อร่อยมากเลยค่ะ สั่งได้นะคะ อื้อหือ ใช่